เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Nissan almera ยังครับ คันนี้ปี สองพันสอง กับราคาแค่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง สวยเกินราคามากๆเลยครับ ปีก็ยังใหม่ รูปทรงก็สวยงาม ราคาไม่แพง เครื่องดีครับ ใช้น้ำมัน ช่วงล่างดี แอร์เย็น สีสวย กระจกไฟฟ้า สีอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ โดยมากจะเป็นตามกันชนหลังครับภาษีครบนะครับ มีแอร์แบ็กให้ด้วย ระบบเบรก เอ บี เอส อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบ ระบบความปลอดภัยครบครับ คุ้มมากๆเลยครับ รถก็สวย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ภายในเบาะหนังสภาพดี เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้า ตามนี้เลย ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังครับ เบาะไม่ขาด ไปถึงก็ไปใช้กันได้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ ทรงสวยๆ ราคาอย่างถูกครับ ภาษี หกหก หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนัก ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ